ผมตาม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาจะมาทำเมนูส้มตำกันนะคะ วันนี้เราตำซั่วหมูยอนะคะเราใส่เครื่องไปเรียบร้อยแล้วค่ะตามด้วย
มาทำงานที่เดิมครับ วันละสองพันก็ไม่เคยเป็นคนที่สอง ผมทำงานร้านยางกับแฟน
นี่นะคะปลาร้าค่ะ ปลาร้านัวๆของเราเลย
เขาอยู่ใน เสิร์ฟผมอยู่ในครัวครับ
ใส่ปลาร้าเข้าไปเลยค่ะ
เราก็
เน้นปลาร้าวันนี้เราใช้ปลาร้า
พูดกับน้องกันไปมาก็ได้เข้าคอร์ส
เชฟไพฑูรย์เหมือนเดิมค่ะ
จากนั้นก็
ปลาร้าเชฟไพฑูรย์นะคะ
ประมาณสามเดือนก็
อ่ะทีนี้เรามาตำต่อกันเลยค่ะ
ตัดสินใจคบกัน อยู่ได้ประมาณ
ตำเครื่องให้เข้ากันนะคะ โอ้โหหอมปลาร้ามากเลยค่ะทุกคน
เขาลูกเขาไม่ทำงานเพราะว่าตอนนั้นท้องเขาก็เริ่มใหญ่แล้วครับใกล้คลอดแล้วผมก็เลยตัดสินใจให้เขาออกจากงานครับผมตัดสินใจตามเต็มตัวครับ
นี้ ก็จะใส่ ขนมจีนลงไปนะคะ
ตอนนั้นแฟนคลอดลูกได้เจ็ดแปดเดือนครับ
ใส่ขนมจ
ผมีมีปัญหากับทางร้านครับ
น หอมด้วย
ก็เลยคิดถึงพ่อกับแม่ก็เลยอยากจะกลับบ้าน
หมูยอที่เขา ที่เราลวกไว้แล้วค่ะ
ตอนนั้น มีเงินเก็บอยู่ประมาณห้าพันครับผมเลยชวนแฟนกลับไปอยู่บ้านที่พ่อ
นะคะ ตามนี้ค่ะ
ตอนนั้น ผมไม่เกี่ยว ร้อยมีอยู่ เที่ยง พออยู่ได้ครับ หักกำไรออกมาแล้วสี่สามสี่ร้อยก็พอเลี้ยงลูกได้
นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองชิมก่อน
ซื้อข้าวได้ครับ เปิดมาได้สามสี่เดือนครับโควิดก็แย่
อร่อยค่ะ เติมปลาร้านิดนึงนะคะ
ตลาดแถวบ้านผมโดนสั่งปิดครับ หลังจากตลาดแถวบ้านผมโดนสั่งปิด ตลาดในตรงมันก็ห่างจากบ้านผมประมาณสามสิบสี่สิบกิโลได้ครับผมไม่มีรถใหญ่ไปซื้อของ
น้ำตาลสักหน่อยนึง
ไปเปิดร้านขายอะไรได้
น้ำปลานิดนึงก็อร่อยแล้วค่ะ
ผมก็เลยตัดสินใจปิดร้านครับ หลังจากปิดร้านแล้วผมก็รับจ้างชาวบ้านเหมือนเดิมครับวันละสามร้อยแต่ลูก
โอเค พอค่ะ
เพราะลูกผมไม่มี เงินก็ ค่าใช้จ่ายลูกก็
ได้แล้วนะคะ
สี่ร้อย ค่านมค่า
เมนูตำซั่วหมูยอค่ะทุกคนค่ะ
มันเป็นช่วงที่ไม่มีงานครับที่บ้านไม่มีงานเลย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ผมก็ไม่มีเงินซื้อนมให้ลูก